มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำ quest นะคะ เพื่อที่จะซื้อเครื่องปั่นนะคะเดี๋ยวเรามาทำ quest กันเลยนะคะ กดไปที่ตรงสมุดนะคะ ข้างล่างนะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็เลือกไปที่เครื่องปั่นนะคะ ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จนะคะ เราถึงจะซื้อเครื่องปั่นได้นะคะ อันนี้เราก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็จะยังมาเปิดใช้วิธีลัดนะคะ กดเปิดไปเลย นี่แล้วภารกิจเราก็จะเสร็จนะคะ ต่อมาเราก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปซื้อเครื่องปั่นได้เลยนะคะ เข้าตรงครัว นี่เลื่อนไปจนสุดเลยนะคะ เครื่องปั่นอยู่สุดๆเลย นี่ไงเจอแล้ว เอาสีแดงละกัน โอเค วางเดี๋ยวเรามาลอง ทำ เครื่อง <laughs> ทำน้ำที่ใช้เครื่องปั่นกัน มอคค่าปั่นนะคะ โอเค นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้แล้ว